สวัสดีครับชาวลัคนาราศีกุมครับดวงชะตา 1-15 พฤษภาคม 2565 ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงครับ ชาวลัคนาราศีกุมนะ ดาวประจำตัวก็ดาวราหูนะดาวราหูอยู่ในบ้านของอังคารอังคารก็มาอยู่ในบ้านของราหูเป็นเกษตรแลกเรือนกันนะตำแหน่งดีดาวอังคารนั้นน่ะเป็นดาวเจ้าเรือนการงานด้วยเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะสังคมชื่อเสียงดาวอังคารเป็นดาวธาตุลมมาอยู่ในราศีกุมธาตุลมก็โดดเด่น งาน ก็เรียกว่างานเข้ามาเยอะนะเยอะแบบไหนเยอะแบบลมมันอาจจะมีเขาเรียกว่าสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้าง เพราะว่าลมไงมามันก็ไปมาแล้วก็ไปบางทีคนติดต่อเข้ามาเยอะเงี้ย 6-7 รายอาจจะมีดีลที่เกิดขึ้นสัก 3-4 รายก็ประมาณนี้แต่ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะเนื่องด้วยดาวการเงินของท่านนี่แหละเด่นสุดของชาวลัคนาราศีกุม เรื่องเงินครับเพราะดาวพฤหัสเป็นเกษตราธิบดีเข้มแข็งตั้งแต่8 เมษายนเป็นต้นมานะวันที่8นะ ถือว่าโอเคเลยเรียกว่า12 ปีจะมี1ครั้งฉะนั้นอย่าพลาด การเงินต้องมั่นคงคิดอ่านหาทำเก็บ เอาให้เสร็จสรรพภายในปีนี้ มันไม่ใช่ว่ามันจะมาปีเดียว มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี มันเป็นจุดที่ดาวการเงินเป็นเกษตรและดาวพฤหัสนั้นไม่ใช่แค่ดาวการเงินอย่างเดียวเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะหรือโชคลาภด้วยงั้นโชคลาภก็มาเป็นเงินเป็นทอง พูดง่ายโชคลาภของท่านในปี 2565 จะมาในรูปแบบของเงินเงินเงิน รายได้ครับนะรายได้ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีฉะนั้นลัคนาราศีกุมอย่างที่บอกอะ รอฟ้ารอฝนไม่ได้แล้วครับลุยทำอัดหนัก ต่อสู้ แย่ง ช่วงชิงเอาให้มันได้จังหวะนี้เพราะดาวประจำตัวของท่านคือดาวราหู คิดอ่านพลิกแพลง ราหูเข้าบ้านอังคารไม่เสียหายนะเพราะดาวราหูก็เป็นดาวธาตุลมอังคารก็เป็นธาตุลมสลับเรือนเกษตรแลกเรือนเกษตรกันแบบนี้มีความมั่นคงการเงินก็มั่นคงตัวเองก็ดูดี มีโอกาสมีชื่อเสียงสำหรับชาวลัคนาราศีกุมเพราะดาวประจำตัวไปอยู่ในภพสหัชชะ เจอผู้คนมากหน้าหลายตาเจอ connection เจอคนแนะนำให้รู้จักอย่างต่างๆนานาถือว่าดีรวมทั้งเกี่ยวกับเรื่องของโซเชียลมีเดีย นะหลายคนทำธุรกิจนะรายได้ก็ถือว่าโอเคแต่พอไปทำโซเชียลมีเดียปั๊บเป็นไงขายสินค้าเดี๋ยวนี้โอ้โหเขาขายกันในโซเชียลใน IG ใน TikTok ในเพจ Facebook หรือทางช่องทาง YouTube นี่ก็ได้ นะครับทำแบบนี้จะมีโอกาสขยายในเรื่องของให้คนเป็นที่รู้จักสินค้าเราขยายให้คนเป็นที่รู้จัก ตัวตนของเรา นะแล้วการเงินมันก็จะดีตามดวงชะตาอย่างชัดเจนนะชาวลัคนาราศีกุม ดาวพฤหัสดาวการเงินนะดาวเกตเข้ามาด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เข้ามาเห็นไหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอยู่ในภพการเงิน หมายถึงเนี่ยทำอะไรเนี่ยดาวโชคลาภดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดาวบุญดาวกุศลเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินนั้นช่วงนี้ก็เสริมนะมูได้มูเตลูนะมีถามมาเหมือนกันมูคืออะไรอาจารย์ นะ การแบบเชื่อมั่นศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะแล้วก็เขาเรียกว่าประกอบพิธีกรรม นะ สวดมนต์นะของเราไม่ต้องไปแบบสายอะไรให้มันวุ่นวายหรอก สวดมนต์ไหว้พระทำบุญตักบาตรหรือศรัทธาเทพองค์ไหนก็ขอแก่ท่าน จังหวะนี้ชาวลัคนาราศีกุมจะดี ขอแล้วเห็นผลขอแล้วได้เพราะอะไรดาวเกตกับดาวพฤหัสอยู่ด้วยกัน ถือว่าโอเคเลยครับนะตำแหน่งดี ทีนี้ ดาวศุกร์ก็เข้ามาด้วย ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือน พันธุหลักทรัพย์ เอาหลักทรัพย์ก็มาอีกอ่ะคุณ <laughs> หลักทรัพย์ก็เข้าเรือนการเงินอีก ดาวศุกร์มาจากภพไหนสุภะสุภะเป็นไง ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนการต่างประเทศ เนี่ยท่านต้อง แต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ละคนเนี่ย อาชีพต่างกันลักษณะการทำงานต่างกันรายได้ที่มาต่างกันแต่คุณต้องจับเรื่องพวกนี้หนึ่งการต่างประเทศ นะการต่างประเทศหลักทรัพย์ ซื้อขายหลักทรัพย์มันก็อาจจะเกี่ยวเนื่องกับของพวก การลงทุนหุ้นทองคริปโตอย่างเงี้ยได้ นะครับ อะไรอีกอะการต่างประเทศไปแล้วนะหลักทรัพย์อสังหาได้ เนี่ยเป็นลักษณะนี้เพราะอะไรดาวศุกร์ก็มาเห็นไหมดาวศุกร์เป็นดาวตัวแทนของพันธุหลักทรัพย์เป็นตัวแทนของสุภะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็สนับสนุนมาให้เงินให้ทอง ทีนี้สุภะเนี่ยนอกจากแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่แล้วหมายถึงการต่างประเทศซะด้วย เห็นไหมท่านที่ขายสินค้าหรืออะไรเงี้ยลองซิเชื่อมโยงให้มันเบิร์นรายเข้าไปนะมันอาจจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต นะลองเชื่อมลงปกติเราขายสินค้า ในประเทศซื้อมาขายไปอะไรอย่างเงี้ยลองให้มันเกี่ยวพันกับต่างประเทศหาตลาดใหม่ๆหาช่องทางใหม่ๆเพื่ออะไรเพื่อการเงินมันจะได้ ส่งเสริมเข้าไปด้วยถูกไหมคือดวงอะดีแล้วเรื่องการเงินทีนี้ก็อย่างที่บอกก็ต้องหาช่องทางให้มันดีตามดวง นะ สำหรับท่านที่ รับเงินเดือนไม่ได้มีอะไรเลย ข้าราชการพนักงานประจำ ก็ต้องหาสิ่งใหม่ๆเข้ามาเสริม ใช่ไหมหาสิ่งใหม่ๆเข้ามาเสริมโอเคแหละเรื่องการงานมีความก้าวหน้าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งดี มันก็อาจจะมีรายได้เข้ามาเงินเดือนที่เพิ่มขึ้นเงินตำแหน่ง อะไรต่างๆนานาดีขึ้น นะก็เป็นจังหวะที่ดีทีนี้ก็อย่างที่บอกจังหวะนี้มันเป็นจังหวะที่ มันดีมากอ่ะทีนี้เราจะเอาแค่เงินเดือนอย่างเดียวเหรอเราก็ต้องมาหาอะไรที่มันเสริมเข้าไป เนาะใครที่ พอจะมีเวลาว่างจากงานประจำนะโพสต์ขายสินค้าเนี่ยตัวท่านเองเป็นดาวธาตุลมราหูใช่ไหม ลัคนาราศีก็เป็นธาตุลม เนี่ยดาวเจ้าเรือนสุภะดาวศุกร์ก็มาจากธาตุลมมาอยู่ในเรือนการเงินมันเกี่ยวกับพันกับต่างประเทศชัดเจน นะครับก็ลองพิจารณาดูแต่ละคนแต่ละรายแต่ละท่านแต่ละบุคคล มันมีฟังก์ชันการใช้ชีวิตต่างกัน นะจะให้บอกว่าเฮ้ยคุณต้องขายออนไลน์นะถึงไม่ใช่ หาอะไรที่มันเกี่ยวเนื่องกับที่เราถนัดที่เราทำที่เราแบบเป็นลักษณะนี้เอาเข้ามาเสริม แล้วก็จะประสบผลสำเร็จคือดวงมันรอบอกแล้วดวงมันบอกแล้วว่าปีนี้เป็นปีแห่งการเงินที่ดี ใช่ไหมเราก็มีหน้าที่ตามหามัน ทำงานนะ จะเสี่ยงโชคหรือจะอะไรก็ตามลักษณะมันต้องเป็นการลงทุนมากกว่า ถามว่าเสี่ยงโชคได้ไหมก็ถือว่าโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูซิวันที่2มีโชคไหม วันที่2เนี่ยดาว พระจันทร์เนี่ยนะเป็นวันจันทร์นะ2พฤษภาคมคือวันที่1พฤษภาเนี่ยเป็นวันแรงงานเขาก็จะไม่ออกรางวัลนะเป็นรางวัลจะออกรางวัลที่2 2พฤษภาเป็นวันจันทร์เนี่ยบริวารอายุเดชสีดาวเสาร์เป็นสีสีก็เป็นเกษตรใช้ได้ทีนี้พระจันทร์อยู่ภพที่4เนี่ยก็ภพหลักทรัพย์และพระจันทร์ก็เป็นมหาอุดด้วยเพราะวันจันทร์ไง นะเป็นดาววันก็เรียกว่าเป็นดาววัน2พฤษภาเป็นวันจันทร์พระจันทร์เป็นมหาอุด เป็นตำแหน่งที่ดีแล้วภพดีครับภพหลักทรัพย์ นะใช้ได้ดาวหลักทรัพย์ไปไหนมาอยู่ในเรือนการเงินนี่ไงดาวศุกร์ไงดาวศุกร์อยู่ที่ราศีมีนมีตำแหน่งมหาอุด อุดซ้อนอุดเลยทีนี้นะ จันทร์เป็นอุดอยู่ในเรือนศุกร์ศุกร์เป็นอุดอยู่ในเรือนพฤหัสพฤหัสเป็นเกษตรจบมั่นคง การเงินชัดเจนถามว่ามีโชคไหม2พฤษภามีครับนะราศีกุมดีเลยทีเดียวนะ อ่ะเรื่องความรักคู่ครองอ่ะเดี๋ยวดูเลขนี้เลขอะไรสวยก็ไม่ต้องคิดมากครับ6 9 5เนี่ยอยู่ในเรือนการเงิน3ดวงเนี่ยจะไปเอาเลขอื่นเหรอ <laughs> นะดาวดีๆทั้งนั้นดาวการเงินดาวลาภะดาวสุภะดาวพันธุเนี่ยเห็นไหมแล้วดาวเกตก็เป็นตัวส่งเสริมตัวกระตุ้นตัวคูณ นะเกตเนี่ยเป็นตัวคูณถ้าดีดีด้วยเสริมใช่ไหม เหมือนทิปอะเกตเนี่ยเหมือนทิปเนี่ย นะ จ่ายค่าอาหารแล้วมีทิปให้ด้วยเผลอๆทิปนี่หนักกว่าค่าอาหารอีกใช่ไหม ลัคนาราศีกุมจะเป็นลักษณะนี้นะ6 9 5 5 9 6 6 5 9เนี่ยสลับไปสลับมาแล้วก็พระจันทร์สวยก็ตามพระจันทร์เพราะวันจันทร์เนาะวันจันทร์ดาวเสาร์ก็ใช้ได้เหมือนกันนะตังหงิดตังหงิดเหมือนเสาร์มันจะดีนะถึงจะพบวินาศก็จริงแต่ว่าเป็นสีของวันนะบริวารอายุเดชสีใช้ได้เลยทีเดียว นะครับเรื่องคู่ครองคนรักก็ ช่วงนี้แรงนะดาวคู่ครองเป็นมหาอุดทีนี้ก็ไปอยู่รวมกับราหูซึ่งเป็นดาวตัวเอง ทีนี้อาทิตย์กับราหูไม่ค่อยถูกกัน นะมันจะเกิดสุริยคราสจันทรคราสขึ้นจันทรคราสเนี่ยมันเกิดไปแล้ววันที่ หลังสงกรานต์อ่ะ15-16 เมษา แล้วมันก็จะเกิดช่วงวันที่30 เมษาถึงวันที่1พฤษภาด้วยต้องระมัดระวังให้ดีนะ1พฤษภาก็ จังหวะนั้นเนี่ยตัว ดาวราหูกับดาวอาทิตย์เนี่ย ทำมุมเขาเรียกว่าสุริยคราสกัน นะครับเพราะว่าพระจันทร์วันที่30วันที่1เนี่ยพระจันทร์อยู่ด้วยพอพระจันทร์อยู่ด้วยก็ครบองค์ อาทิตย์จันทร์ราหูอยู่ร่วมกันเกิดเงาบังกันเป็นสุริยคราสนะครับอ่ะประมาณนี้ ทีนี้พอวันที่2พ้นแล้วพระจันทร์มานี่แล้วพฤษภแล้วเป็นมหาอุดแล้ว ถึงพอจะมีโชคกับเขาบ้างนะครับทีนี้ต้องระมัดระวังนะเรื่องคู่ครองคนรักเบาได้เบา นะลัคนาราศีกุมใจเย็นๆสักนิดนึงมันเป็นลักษณะของดวงดาวเนี่ยมันทำให้เราตัดสินใจบางทีพูดผิดพูดถูกพูดขัดพูด ติดหูกันนิดเดียวเป็นเรื่องใหญ่ทั้งที่จริงๆไม่มีเรื่องอะไรนะครับต้องระมัดระวังนิดเดียวเท่านั้นเองนะเพราะดาวพุธเนี่ยก็คือคำพูดก็มาอยู่ร่วมด้วยนะระมัดระวังใจเย็นๆนะพูดค่อยๆพูดค่อยๆจาบางทีพูดเล่นพูดประชด งอนจริงเว้ย <laughs> งอนจริงนะเป็นเรื่องเป็นราวเป็นใหญ่อะไรอย่างเงี้ย อ่ะถนอมน้ำใจนะ รักกันมากๆเรื่องความรักภาพรวมไม่เสียชาวลัคนาราศีกุมนะครับโอเคประมาณนี้นะครับ 1-15 พฤษภาครึ่งเดือนแรกก็ขอให้ท่าน มีความหวัง มีความตั้งใจ สิ่งที่ทำนายออกไปว่ากันในเรื่องของดวงดาวครับ นะ ว่าในเรื่องของการตีความ อาจารย์แต่ละท่านมีตีความแตกต่างกันออกไปอันไหนเป็นประโยชน์รับฟังอันไหนฟังแล้ว ดูไม่สนใจไม่ใช่ก็ไม่เป็นไร นะครับแต่สิ่งที่พูดนั้นวิเคราะห์มาจากหลัก นะวิเคราะห์มาจากหลัก แล้วอันนี้มันชัดเจนไม่ต้องมีใครมาเถียงหรอกว่าดาวการเงินเป็นเกษตรมั่นคงเนี่ยจะรวยหรือไม่รวยเนี่ยไม่ต้องมาเถียงกันจุดนี้นะจะรวยมากหรือรวยน้อยแค่นั้นแหละชาวลัคนาราศีกุมโชคดีครับสวัสดีครับ